สวัสดีครับ พบกับ Newsmania อีกครั้งหนึงนะครับสำหรับคลิปนี้เช่นเคยครับเราก็มีเรื่องราวที่น่าสนใจมาให้รับชมรับฟัง ซึ่งทางช่องก็จะพยายามนำเสนอเรื่องราวที่ดีแล้วก็มีสาระคลิปนี้เราก็จะมาพูดถึงประเด็นของคุณบอลเชิญยิ้ม แล้วก็โชครถแห่ครับก่อนหน้านี้หูก็มีประเด็นกันเยอะแยะนะครับจนแยกวงก็คือเขาก็ไม่ได้อยู่วงเดียวกันหรอกแต่ว่าเขาก็จะมีเพลงที่เขา featuring ด้วยกันอะไรอย่างนี้นะครับสุดท้ายก็แยกต่างคนต่างรับงานอะไรก็ว่าไปนะครับล่าสุดนะครับก็คือหลังจากนั้นเนี่ยทางโชครถแห่ก็เหมือนกับว่าโดนเขาเรียกว่าโดนผลของอะไรบางอย่างนะครับคือเหมือนกับว่าอาจจะงานน้อยหรือเปล่าหรือคนไม่เข้ามาดูตอนโชคไปเล่นหรือว่าอะไรแบบนี้ซึ่งล่าสุดเนี่ยทางโชครถแห่เขาก็มีการ ถ่ายคลิปที่ว่าเมียเขาร้องไห้เพราะว่าเจอผลของอะไรต่างๆนานานะครับแล้วล่าสุดเนี่ยทางเมียของโชครถแห่เขาก็ได้ ขอโทษคุณบอลเป็นที่เรียบร้อยแล้วก็โพสต์ไว้ใน Facebook นะครับว่า เรื่องที่เป็นประเด็นหรือว่าอะไรก่อนนั้นเนี่ยเพราะว่าเกิดความคึกคะนองเนื่องจากว่าอะไรต่างๆนะครับผมก็ว่ากันไป โดยทาง Facebook ของโชครถแห่เขาก็ของเมียของโชครถแห่ครับนี่เลยนาโอกิเรนก็ได้โพสต์ไว้ว่าเมื่อวานหนูติดต่อไปหาพี่ดอนและพี่บอลเพื่อขอโทษกับเรื่องราวที่เกิดขึ้นทั้งหมดพอเวลาผ่านไปพวกเราได้เรียนรู้ว่าเราทำลายโอกาสดีๆที่ผู้ใหญ่ให้มาด้วยการทำตัวไม่น่ารักและไม่น่าให้อภัยแต่พี่บอลก็คือพี่บอลผู้ใหญ่ใจดีคนเดิมที่ไม่ต่อว่าหนูสักคำและบอกว่าไม่โกรธไม่ถือสาส่วนพี่ดอนก็ให้บทเรียนมากมายเรื่องที่เกิดขึ้นทั้งหมดเป็นบทเรียนอันยิ่งใหญ่ที่ทำให้เราได้เรียนรู้ว่าเวลาเราอยู่จุดสูงสุดอย่าก้าวร้าวอย่าปากดีอย่าคึกคะนองเคารพผู้หลักผู้ใหญ่หนูไม่อาจย้อนไปแก้ไขข้อผิดพลาดที่เกิดขึ้นในอดีตได้แต่ยอมรับมันและทำวันนี้ให้ดีที่สุดขอโทษทุกคนที่ต้องมารับรู้เรื่องนี้และขอโอกาสเริ่มต้นใหม่ด้วยนะคะจากนี้ไปหนูจะเปลี่ยนแปลงตัวเองหนูอยากกลับมาเป็นภรรยาที่ดีและเป็นแม่ที่น่ารักของลูกหนู ก็เรียกว่า ไม่ทราบว่าโดนอะไรไปบ้างนะครับผมเพราะว่ามันก็มีเรื่องราวอะไรต่างๆมากมายซึ่งณตอนนั้นนะเหมือนกับว่าทั้งสองฝั่งก็คิดว่าตัวเองไม่ผิดถูกทั้งคู่แต่จริงๆแล้วนะครับเวลามีความมีปัญหาหรือว่ามีอะไรขัดแย้งกันนะมันจะต้องมีเรื่องเข้าใจผิดซึ่งเราก็ไม่ทราบนะว่ามันเป็นเรื่องเข้าใจผิดหรือมี ฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งที่ทำอะไรไม่ถูกต้องจริงแต่ว่าตรงนี้ทางเมียของโชครถแห่เขาก็มาขอโทษหลายคนก็มองว่าโอ้โหเพิ่งจะมาขอโทษช้าไปหรือเปล่าถ้าขอโทษตั้งแต่แรกก็น่าจะจบแล้วแล้วหลังจากนั้นก็เหมือนกับว่าได้รับผลอะไรต่างๆนานาแล้วยิ่งมาขอโทษตอนนี้มันก็ไม่ทราบว่าจะทำให้สถานการณ์ดีขึ้นหรือเปล่าเพราะว่ายิ่งมาขอโทษช้าแบบนี้นะครับเขาก็มองว่าเออแบบนี้อ่ามันก็ยิ่งแสดงเห็นว่าเพราะว่าคุณเจอเรื่องอะไรต่างๆนานาคุณก็เลยรู้สึกว่า งานเข้าตัวเองแล้วทำให้ตัวเองเนี่ยก็อาจจะงานงานหายเงินหดก็เลยต้องออกมาขอโทษก็เหมือนกับว่าที่ขอโทษเนี่ยเหมือนกับอขอโทษเพราะว่า อยากได้ได้งานหรืออะไรมาเหมือนเดิมมันก็ยิ่งดูไม่จริงใจ โซเชียลก็อาจจะมองว่าแบบนี้ก็ได้นะครับก็อย่างที่บอกว่ามันมันก็พูดยากเพราะว่า แล้วแต่โซเชียลเขาว่ายังไงนะครับมุมมองแต่ละคนก็ไม่เหมือนกันแต่แน่นอนนะครับจริงๆแล้วมันก็เป็นเรื่องของ คนสองคนกลุ่มก็คือโชครถแห่แล้วก็บอลเชิญยิ้มจริงๆอาจจะไม่มีใครผิดใครถูกก็ได้นะครับเพราะอย่างกรณีคุณบอลเนี่ยก็ไม่ใช่ว่าจะไม่เคยทำอะไรผิด <laughs> อย่างล่าสุดคุณบอลเนี่ยเขาก็โดนเหมือนกันกรณีกับวง โฟร์อีฟ นะครับเขามองว่าโอ้โหเป็นการคุกคามมันดูมาดูไม่ค่อยดีนะครับผมก็ถ้าอะไรมันเป็นผิดข้อผิดพลาดหรือเป็นบทเรียนก็ต้องออกมาชี้แจงแถลงไขกันไปอย่างกรณีคุณบอลเนี่ยเรื่อง โฟร์อีฟ เนี่ยก็ต้องระวังให้ดีเช่นกันนะครับ ครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอขอบคุณมากครับที่รับชมรับฟังใครมีคอมเมนต์ติชมอะไรก็สามารถเมนต์ที่ด้านล่างได้เลยนะครับขอบคุณครับ